สาวเล้านะครับไปต่อกันพรุ่งนี้
เพชรชาญชัยมาที่ 2,000 จักรเพชรติดต่อครับ โอ้ต่อไป บนเวทีนี้เพชรลูกน้ำกับสะเก็ดดาว3ยกค่ะ
มาดูครับท่านผู้ชม มา เพชรลูกน้ำสะเก็ดดาวออกอาวุธเลยครับ แดงนี่จากตระการพืชผลน้ำเงินจาก ม่วงเปครับค่ายศิษย์สารวัตรเดชโดนกำปั้นไปทีนึง อย่าเผลออย่าไผลครับ กำปั้นไม่มีรูเพชร ลูกน้ำ เอาละครับไปเรื่อยๆเลยครับออกอาวุธครับอย่าหยุดครับ อย่า ต้องต่อยให้แฟนจำอย่าทำให้แฟนลืมถีบ
6คู่สำคัญท่านสจ.ธีรยุทธ์ธรรมสารและก็ท่านผู้ใหญ่ละเมยก็ส่งรายชื่อท่านผู้เกียรติที่จะขึ้นมอบพวงมาลัยคู่สำคัญมาเลยนะคะ ท่านที่อยู่บนประลัมพิธีใหญ่หรือว่าท่านที่อยู่ในสนามนะคะ ผู้การสนับสนุนนะคะ
ก็ เตรียมไว้นะครับ เพชรสิริ เพชรลูกน้ำ จากตระการพืชผลนี่ถีบเข้าไปก่อนครับ ให้น้ำก่อนครับ คู่ต่อไปก็จักรเพชรกับเพชรชันชัยนะครับ รางวัลพิเศษมีเท่าไหร่แจ้งมาเลยนะครับ ตามด้วยเพชรน้ององุ่นกับจีน่าครับจากนั้นยอดมณีเพชรนิคมเลยนะครับเหนือมนุษย์ พญากรูปรี
โดยเฉพาะผู้สำคัญสำคัญนะคะแจ้งมาเลยตั้งแต่เนิ่นๆจะได้สรุปลงตัวกันนะคะ
ครับ แล้วก็ก้องสยามกับซุปเปอร์เจ๋ง เกมสำคัญคู่ที่3รณศักดิ์อภิวัฒน์เป็นคู่ที่4เพชรน้องใหม่กับวันวานเป็นคู่ที่5และยอดทองไทยกับเพชรมวยไทยกับแสนแสบต่อเจริญทรัพย์เป็นคู่ที่6ของ
ครับ
คู่สำคัญครับ
นั่นคือ6คู่สำคัญที่เราแจ้งไปส่งยอด ยอดมณีเก่าใหม่ 5,000 นะคะเพชรนิคมรับทราบนะเสียโอนทีมงานสันติพอเมืองบนด้วย 5,000 นะครับยอดมณีเก่าใหม่ แล้วก็เพชรจันชัยคู่ต่อไปอีวาน 2,000 จักรเพชรก็ติดต่อด้วยนะครับ บนเวทียก2ค่ะ แล้วก็เพชรน้ององุ่นกับจีน่าหากมีการปรับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเป็นค่ายเนี่ยมาบอกนะคะแจ้งยอดกันเลยนะเพชรน้ององุ่นกับจีน่าน่ะคู่ก่อนคู่เอกน่ะ จบค่ะ น่าจะจบเนาะ มาเบิ่งกันดีละพี่น้อง ชูมือค่ะ เพชรลุ่มน้ำสีดอกจิกนะคะ คู่ต่อไปมายัง นี่ สามยกเนาะทีมงานทั้งสองฝั่งเมื่อกี้ใครมาวางบ้างคุณหมอคะในส่วนของคู่ มวยบอกด้วยนะคะ มันจะได้ลงตัวกันก่อน เหนือมนุษย์กับพญากุกีนี่ลงตัวกันแล้ว 6,000 ส่วนยอดมณีเก็บมาอีก 2,500 เพราะว่าเพชรนิคมเขาวาง 7,500 สิงห์ดำรัชกรเอาไว้หลังคู่สำคัญลงตัวแล้ว 4,000 ลนศักดิ์มา 5,000 ลนศักดิ์มา 5,000 อภิวัตติดต่อ คู่ต่อไปคู่เอกแจ้งเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะคะท่านจะได้เตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าท่านผู้เกียรติที่จะขึ้นมอบพวงมาลัยคู่เอกนะคะท่านนายกจิตตาบุญล้อม เสียหำสร้อยท่านสมศักดิ์บุญล้อมท่านปลัดอำพลทองพุ อาจารย์ชาตรีสุทธิสิงห์อาจารย์ปวลิต มุสิ กา
น่าจะมุสิกศักดิ์
อาจารย์ก็ว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่าท่านเขียนมาอย่างนี้จริงๆแล้วน่าจะเป็นมุสิกศักดิ์นะแล้วท่านผู้ใหญ่บ้านถาวรพิมพ์หล่อ แล้วก็ท่านกำนันตำบลขี้เหล็กท่านสุวิทย์พินโยนะคะเจ็ดท่านนะคะคู่เอกคู่ต่อไปเรียนเชิญท่านไว้ล่วงหน้าในส่วนของคู่เหนือมนุษย์กับพญากุปี ก็จะมีอีก5ท่านนะคะ6ท่านนะคะ ก็จะเรียนเชิญเช่นกันแต่ตอนนี้ลำดับไว้ที่คู่เอกตามนี้ก่อนนะคะคู่ต่อไป
มาดูมวยเอกคู่นี้ก่อนจะเข้าสู่คู่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ เพชรน้ององุ่นหรือว่าเพชรองุ่นปอพรบุญพิมพ์นะครับ วันนี้ก็ ซ้อมอยู่ที่ค่ายปอพรบุญพิมพ์นะครับวันนี้ก็มีคุณต้องสู้ครับหรือว่าคุณสุทัศน์พรภูลนะครับ ส่วนวันนี้หมวดต้อยสิงห์สำราญชัยครับ ท่านผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จากสภ.เหล่าเสือโก้ครับ หัวหน้าคณะสิงห์สำราญชัย
5,200ค่ะท่านก็ไปกลับอาชีมันสันติอุบลค่ะใครที่มาวางทุนที่ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ คนไหนที่มาวางทุนที่ประชาสัมพันธ์ด้วย
นี่ครับซุปเปอร์แอมนะครับสิงห์สงครามชัย วันนี้ การแต่งตัวอาจจะใกล้เคียงนะครับดูนวมแล้วครับอาจารย์หนุ่ยเมืองอำนาจ
เนี่ย ต้องบอกอาจารย์หน่อยนะเพราะว่าบางทีท่านอาจจะ สับสนนะ หรือไม่งั้นก็ เซียนแปรนาหนองล้ำนะสังเกตนะนวมนะนวมแดงก็คือมุมแดงนวมน้ำเงินก็คือน้ำเงินเพราะว่าเป็นสาวผมเปียเหมือนกัน
แล้วก็สีเสื้อสีกางเกงใกล้เคียงกันเลยครับ
คล้ายกันด้วยนะบักโจ้ก็ดูด้วยนะ
เอาละครับ เซียนคมลาดควาย
ไข่ใกล้วันนี้อาเจอุทร
พรุ่งนี้ไป เสาเล้านะเซียนคมนะเสาเล้านาสวน แต่ตอนนี้เซียนคมใกล้ไกลไปหมดเลยครับ
แล้วก็นักมวยก็ช่วงเช้าก็ไปเปรียบมวยนะบ้านทุ่งขุนใหญ่นะคะพรุ่งนี้ไปเปรียบมวยบ้านทุ่งขุนใหญ่
ครับ มาค่ายเราอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
เฮ็ดจังใดล่ะมวยมันเลิกเศร้าเลยเนี่ย ลวงไปเลยเหรอ
ต้องตื่นต้องตื่นยังไงก็ต้องตื่น
ไม่ได้นอนลวงไปเลย
เพราะถ้าไม่ไปเปรียบก็ไม่ได้ชกกับเขา เอามาดูแม่ สีกางเกงแฟร์แท็ก เพชรหนององุ่นครับ
คู่ต่อไปจะเป็นคู่เอกลงตัว10,000นะคะ
อ๋อหน้าหงายเลยครับ ซุปเปอร์แอม ซุปเปอร์แอม เดินต่อยเลยครับเพชรองุ่นโอ้ยหล่นแล้วครับ ลุกไม่ลุกน้องแอมลุกไม่ลุกแอมแอมจ๋าแอมไม่ลุกครับโอ้ จบเลยครับแบบนี้ ต่อไปตัดเข้าสู่6คู่สำคัญเลยครับ เริ่มจากยอดมณีเพชรนิคมนะครับ